บอกเลยว่าเป็นร้านก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในแปดริ้ว ฟังเสียงกรอบๆเครื่องเขาเขาก็เยอะมากครับมีกระเพาะปลาโรงเรียนเลยฮะ มาลุ้นกันว่าเจ๊เล็กจะขายหรือไม่ขาย วันนี้ลุงก็ออกมาแต่เช้า ลุงจะไปแปดริ้วไปไหว้หลวงพ่อโสธรฮะแล้วก็จะแวะหาของกิน เรียกว่าทริปนี้ไปเช้าเย็นกลับ ลุงก็ออกจากบ้านสักประมาณเจ็ดโมงไม่เช้าไม่สายเกินไปกำลังดีครับ ลุงก็ใช้เวลาไม่นานฮะสี่สิบนาทีไม่เกินก็จะใกล้ถึงแปดริ้วแล้ว แล้วมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยจั๊บที่เขาบอกว่าอร่อยมาก ชื่อร้านตักมอ search ใน Google Map มีนะฮะก๋วยจั๊บตักมอแปดริ้ว เดี๋ยวลุงจะลองไปกินกันก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธรครับ ร้านตักมอนี่เขาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศในเครื่องเคียงของเขาสักนิดหนึ่ง อันนี้คือส่วนหมูกรอบ น่ากินครับ ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในแปดริ้ว เปิดหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นไม่มีวันหยุด เปิดแมปหามาได้เลยฮะก๋วยจั๊บตักมอแปดริ้วครับ ก็ประเดิมเลยฮะเป็นข้าวหมูกรอบ นี่เป็นหมูกรอบฮะเป็นราดน้ำพะโล้นิดๆแต่ดูแล้วหมูกรอบน่าจะกรอบ ฟังเสียงกรอบๆ อันนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นข้นน่าทานเลยนะฮะ เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นที่เข้มข้นแต่ไม่มีกลิ่นแรงของซีอิ๊วดำหอมเนียนฮะกลมกล่อมมากเลย เครื่องเขาเขาก็เยอะมากครับ มีทั้งหมูกรอบปลาหมึกแช่บางๆนะฮะ จะมีเป็นหมูแดงด้วยนะครับ อันนี้เป็นเส้นฮะ เส้นที่กำลังดีเลย ไม่เหนียวมาก แต่รสชาติบอกเลยว่าอร่อย ผมชอบนะก๋วยจั๊บน้ำข้นที่นี่ของร้านตักมอครับ ลองดู อีกเมนูหนึ่งของที่นี่คือกระเพาะปลาครับ นึกถึงสมัยเด็กๆ ตอนเรียนหนังสือ เป็นกระเพาะปลาที่ใส่หน่อไม้ ใส่ไก่ฉีก มีไข่ต้มลูกโตๆ เห็นไหมครับ เลือดก้อนใหญ่ กระเพาะปลาโรงเรียนเลยฮะ แต่ว่าอร่อยครับ ย้อนวัยเด็กได้สบายๆเลยครับ มื้อเช้าลุงประเดิมด้วยร้านก๋วยจั๊บตักมอครับ คือถามว่ารสชาติโอเคไหมโอเคครับ น้ำก๋วยจั๊บเข้มข้นใช้ได้ครับ คือใช้เรียกว่าโอเค และเครื่องเขาก็เยอะหมูกรอบเขาดีกระเพาะปลาก็นึกถึงในวัยเรียนที่เรากินอร่อยอร่อยแบบนั้นนะฮะ ก็โอเคใช้ได้ เปิด Google Map หาไม่ยาก เขาบอกว่าเปิดตั้งหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะฮะ โอเคแล้วอิ่มมื้อแรกไปแล้ว เดี๋ยวลุงเข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันครับ ไม่ไกลฮะขับรถมาไม่ถึงห้านาทีจากร้านตักหมอเนี่ยนะก็ถึงวัดแล้วฮะเป็นวัดหลวงพ่อพระพุทธโสธรที่แปดริ้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการหลวงพ่อโสธรในวัดกันครับ อันนี้ลุงก็เนี่ยเด็กแปดริ้วสมัยก่อนเด็กๆตอนมาไหว้หลวงพ่อโสธรทีไรเนี่ยจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยเฮ้ยฉันมาไหว้วัดหลวงพ่อแล้วเนี่ยก็จะเอาทองติดที่หน้าผากแบบนี้ครับซึ่งเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ทำกันอย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะย้อนวัยเด็กสมัยก่อนนี่ลุงก็เอามาปิดหน้าผากเหมือนเดิม ลุงไหว้หลวงพ่อเสร็จก็เนี่ยจะสิบโมงกว่าจะไปนี่เลยร้านไก่ต้มเจ๊เล็กร้านไก่บ้านๆสามสายพันธุ์ที่อร่อยจริงๆครับซึ่งบอกเลยร้านเนี่ยอยากกินมานานแล้วไม่ได้กินหลังจากทำรีวิวมาก็มาอีกสองครั้งเจอครั้งหนึ่งไม่เจอครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็เสี่ยงไว้อีกอะเจอไม่เจอเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ลุงจะได้กินไก่ต้มเจ๊เล็กหรือไก่ต้มเสี่ยงชุนกันไหมฮะจะถึงแล้วออกจากวัดเนี่ยแล้วเข้าไปในเมืองเลยตรงตลาดทรัพย์สินเก่าครับ แปดริ้วก็เป็นเมืองเล็กๆสงบสงบฮะผู้คนก็กำลังดีถนนหนทางก็เป็นปกติทั่วไปครับคือจะติดช่วงเช้าเย็นช่วงเวลาทำงานหรือช่วงที่นักเรียนจะเข้าโรงเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนฮะก็จะมีรถติดบ้างฮะเดี๋ยวเราวิ่งมาปุ๊บถ้าเราข้ามสะพานไปเนี่ยเราก็ไปตลาดบ้านใหม่คือตลาดร้อยปีแต่เราไม่ข้ามเราจะเลี้ยวขวาร้านจะอยู่ซ้ายมือฮะนี่ฮะคือตลาดทรัพย์สินจะอยู่ซ้ายมือเรานี่เองครับ นี่เลยครับเป็นตลาดทรัพย์สินเก่าซึ่งตอนนี้ไม่ได้ขายของสดแล้วนะฮะมันก็จะเป็นขายอาหารไปซึ่งก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เจ๊เล็กจะขายหรือไม่ขายครับ โอเคโชคดีครับขายครับวันนี้โชคดีจังเลยขายครับวันนี้หวัดดีครับวันนี้ได้กินทีเด็ดกันอีกอย่างคือไก่ผัดขิงครับสามชั้นไส้ไก่ต้มกระเพาะ เสี่ยงเอาครับลุงก็เนี่ยอย่างเงี้ยเสี่ยงมาเร็วจริงๆครับขายคือขายไม่ขายก็คือไม่ขายครับอันนี้ก็เป็นร้านเนื้อตุ๋นที่มีทีเด็ดอีกร้านหนึ่งของตลาดทรัพย์สินนะอยู่ติดกับร้านไก่เจ๊เล็กนี่แหละครับถ้าเรามาทานเนื้อได้ก็ลองดูครับบอกแล้วร้านนี้มีแต่ของโบราณของเก่าแก่อันนี้ก็เป็นหอยทอดทีเด็ดอีกร้านหนึ่งของตลาดทรัพย์สินครับ เจ๊เล็กบอกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สามชั้นนะห้าชั้นนะคุณดูเนี่ย texture ของมันเนี่ยนะมันเท่ากันหมดแต่มันไม่มีหนาไม่มีบางความหนาของมันก็กำลังดีฮะแล้วก็นุ่มลุงเคยบอกว่ามันละลายในปากก็ให้มาพิสูจน์กันได้ครับที่ร้านนี้ อันนี้ก็ลองมาก่อนเลยเป็นเนื้อตุ๋นกระดังเดิมของร้านนี้ดูน่ากินฮะ อันนี้ก็เป็นหอยทอดตัวไม่ใหญ่นะฮะเป็นหอยแบบบ้านๆเลยแหละรสชาติบ้านไหมเดี๋ยวลองมาดูกัน อร่อยฮะอร่อยแบบโบราณเลยฮะถือว่ามาได้เลยมาที่นี่ก็กินได้สามร้านเจ๊เล็กไม่ขายก็ลองดูอีกสองร้านยังขายครับ มาแล้วครับไก่ต้มเจ๊เล็กต้องทอมากินถึงที่แปดริ้วตลาดทรัพย์สินนี่นะ ไก่เจ๊เล็กเป็นไก่บ้านสามสายพันธุ์ตัวเนื้อตัวหนังมันไม่ได้เละเนื้อนี่จะหนุบหนุบหนังกรอบนิดนิดคือหนึบไม่ได้หมายถึงกรอบคริสปี้นะฮะเป็นหนึบหนึบนะฮะอร่อย นี่พอลุงกินไก่เจ๊เล็กเสร็จออกมาคนเขาก็แนะนำเฮ้ยลุงมีโรตีเจ้าอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งต้องกินให้ได้ได้เลยออกจากที่กินไก่เจ๊เล็กเลี้ยวขวาเดินมาเนี่ยยี่สิบเก้าก็ถึงแล้วครับนี่ครับถึงแล้วเป็นโรตีนะฮะโรตีอาบังนี่แหละแต่คนขายไม่ใช่อาบังนะฮะก็เป็นโรตีนมน้ำตาลไข่เท่านั้นนะฮะไม่มีหน้าอะไรให้มาวุ่นวายเลยก็ original แบบนี้แหละครับก็ขายดีฮะมารอดูก็คนเต็มร้านคิวยาวแวะกันมาได้เลยนะฮะถ้ามาร้านไก่หรือถ้ามาไก่ไม่มีก็สั่งโรตีก่อนนะอร่อยครับ ซื้อแล้วลองเลยตรงนี้ฮะ แป้งนุ่มหอมนะฮะชิ้นหนึ่งแค่สิบสองบาทเท่านั้นเองนะถือว่าอร่อยครับ ก็ฝากเบอร์ไว้ฮะมาหาไม่เจอก็โทรมาได้เลยฮะที่เบอร์นี้ฮะโรตีตลาดบ่อบัวนะฮะแต่ว่าอยู่ที่หน้าตลาดทรัพย์สินเก่านะฮะ วันนี้ลุงก็ใช้เวลาว่างครึ่งวันกว่าๆนี่เสร็จแล้วก็ประมาณเที่ยงพอดีฮะเช้าก็เป็นก๋วยจั๊บตักหม้อไหว้พระเสร็จก็เนี่ยลงมากินไก่มาเจอโรตีหวานๆหอมๆอีกร้านหนึ่งชิวๆครับก็กลับกรุงเทพกันไปนอนพักผ่อนบ้างอายุเยอะแล้ววันนี้จะจบคลิปแค่นี้สำหรับแปดริ้ววันเดียวของลุงนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับ